สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่าน เข้าสู่ อี พี สอง ครับสำหรับ สถานการณ์จีนกับไต้หวันนะครับ ตอนนี้ มันเชื่อมโยงมาสู่วิกฤต Semiconductor ของโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในรูป ตรงนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่คุณ เปโลซี่นะครับไปเยือนไต้หวันเจอ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะครับ แล้วก็ ท่านได้ไปเยือนตัวของ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ ไต้หวัน Semiconductor นะครับ ก็เป็น ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสำคัญต่อโลก และก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ ล็อกรถ อี วี หรือจะเป็น PlayStation นะครับ หรือแม้กระทั่งเครื่องมือรบต่างๆนะครับ เรามาดูกัน ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยก็ต่อมาจาก อี พี หนึ่ง นะครับ ซึ่ง อี พี หนึ่ง เนี่ย เราได้กล่าวถึง ชนวนเดือดของจีนระหว่างไต้หวันกับปัญหาจีนและไต้หวัน ที่เป็นมาตั้งแต่อดีตนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ของ อี พี หนึ่ง เนี่ยไว้ที่ด้านล่างนะครับ ซึ่ง อี พี หนึ่ง เนี่ย เราก็ได้เกริ่นนะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ใน บริเวณย่านนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งจะแบ่งขุมกำลังออกเป็นสองส่วนด้วยกัน แล้วก็คือ ทางฝั่งสังคมนิยมนะครับนำโดยจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ เมียนมา แล้วก็เวียดนามครับ ซึ่งจะเตรียมปะทะ line up ชนกับอเมริกานะครับ สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ไต้หวัน ญี่ปุ่น และก็เกาหลีนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ความมั่นคง ทาง ภูมิภาคและทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ การไปเยือน ไต้หวันของคุณเปโลซี่ ซึ่งไปเจอคุณไช่อิงเหวินเนี่ย สร้างความไม่พอใจอย่างมาก ให้กับจีน ซึ่งจีนเนี่ย ยกระดับมาตรการ ห้า มาตรการด้วยกันนะครับ ซึ่งจีนทำไปแล้ว สอง มาตรการแรก มาตรการที่หนึ่งคือคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อไต้หวันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเขา งดการส่งทรายขาวนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญ ในการ ทำเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ทรายขาวก็จะมีพวกซิลิคอนออกไซด์นะครับ พวกออกไซด์ครับ และ อีกอันนึงเพิ่งจบไปมันหมาดครับ ระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ด ก็เป็นการซ้อมรบ บริเวณช่องแคบไต้หวันครับ ซึ่งการซ้อมรบนี้เนี่ยทำให้เกิด ความ กระทบต่อทางเศรษฐกิจนะของตัวไต้หวันเองนะครับ ก็คือ ก็ไม่สามารถ ขนส่งนะครับขนส่งเข้าออกทางเรือทางอากาศนะครับแล้วก็ ทางเรือ แอล พี จี เนี่ยไม่สามารถ จอดเพื่อส่ง แอล พี จี เพื่อทำการผลิตไฟฟ้าได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เหตุการณ์ก็ได้คลี่คลายไปแล้วนะครับทาง จีนก็ได้หยุดซ้อมรบ นักวิชาการหลายท่าน ท่านก็ได้บอกว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนการ ซ้อมยึดไต้หวันไกลๆครับตอนนี้นะอ่า นะครับผมซึ่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยมันได้กระทบนะครับซึ่ง ช่องของเราเนี่ยจะเน้นทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับก็จะดูวิเคราะห์ แยกปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจแบบสรุปสรุป มาดังนี้นะครับผม ซึ่ง ทางอเมริกาเนี่ยอยากจะลด ความมหาอำนาจกับจีนที่ที่มาแข่งนะครับก็คืออยากจะดึง พวกชิ้นส่วนสำคัญที่เราเรียกเซมิคอนดักเตอร์นะครับโดยเฉพาะสองนาโนสามนาโนหรือห้านาโนเนี่ย ให้ออกมาจากจีนถ้าเผื่อจีนเขายึดไต้หวันเนี่ย มันจะกลายเป็นส่วนของจีนและจีนจะเก่งขึ้นนะครับจะผลิต เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆจะเก่งขึ้นเขาก็จะดึงออกมานะครับผมให้ย้ายฐานกลับมาที่ไหนก็ได้นะ ยู เอส ก็ได้ ซึ่งหลักๆเนี่ย ไม่เอา No China ไม่เอารัสเซียอย่าไปอยู่ China อยู่รัสเซีย ให้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ได้ซึ่งเป็นพันธมิตรพันธมิตรอย่างเข้มแข็งของอเมริกา นะครับอ่า ซึ่งอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้ออก Chip Act ขึ้นมา Chip Act เนี่ยนะผมผ่านโดยสภาคองเกรสนะเป็นการสนับสนุนด้วยเงินห้าสิบสอง billion ดอลลาร์นะครับเพื่อสนับสนุนการลงทุนการผลิตวิจัย นะครับผม ทางเซมิคอนดักเตอร์ที่มีความทันสมัยล้ำหน้า ให้มันเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับเขาก็ได้มาทางไต้หวันด้วย เหตุการณ์นี้ด้วยนะครับนะอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือข้อได้เปรียบของอเมริกาก็คือเขาได้ขาย อาวุธนะครับผมเพื่อสร้างความมั่นคง ใน ย่านนี้ขึ้นมานะครับนะอ่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ จีนเนี่ย ได้ตอบโต้อเมริกาก็คือการคว่ำบาตรสินค้าเกษตรนะครับประมาณ สองพัน รายการจาก สามพัน รายการนะทำให้รากหญ้าเป็นปัญหา และการ คว่ำบาตรนะการไม่ส่ง rare earth และทรายขาว อันเป็น raw material และ แบตเตอรี่ นะครับสำคัญให้กับเซมิคอนดักเตอร์นะครับและเขาทำการซ้อมรบระหว่างช่องแคบไต้หวันนะครับซึ่งกระทบการนำเข้าและส่งออกทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ ทางจีน ซึ่งไต้หวันเองก็กระทบอย่างมากเพราะว่าไต้หวันเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนนะครับทำให้มีปัญหาการกระทบการส่งออกเพราะว่ายอดการส่งออก ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไต้หวันเนี่ยส่งออกไปยังจีนถ้าจีนคว่ำบาตรเนี่ย ก็กระทบกับเศรษฐกิจของไต้หวัน นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเขาก็กลัวว่า บริษัทเขาเนี่ยจะกระทบจากการมีปัญหาในส่วนนี้นะครับเขาก็ได้ เตือนว่าถ้าจีนใช้กำลังมาบุกเขาเนี่ย เขามันก็จะทำให้ เขาเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ ไม่มีใคร เอาโรงงานเข้าไปแล้วไป operate เองไปทำการผลิตเองได้เขาเคลมว่าอย่างนั้น เพราะว่าเขามองเขาได้กล่าวว่าการผลิต Semiconductor เนี่ย มีความละเอียดอ่อนและต้องใช้ความรู้ความเข้าใจอย่างมากนะครับในการผลิตนะครับจะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าการ หยุดการผลิตของไลน์ Semiconductor เนี่ยจะกระทบกับ tech ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ไต้หวันก็จะได้พิจารณาการย้ายการผลิตนะที่ ซี แอล เอ็ม วี ที หรือญี่ปุ่นครับ เพื่อความมั่นคง ทางชิปนะครับตรงนี้ อ่า เรามา รู้จัก กับ Semiconductor กันสักหน่อยครับ Semiconductor เนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆกับลักษณะ ของเจ้าตัวสีดำๆตรงนี้นะครับ หรือบางคนก็รุ่นเก่าๆแล้วก็เรียกว่า ไอ ซี ไอ ซี นะครับ ก็จะมีขา มีอะไรต่างๆเนี้ยก็อยู่บนแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเจ้าตัวของ Semiconductor เป็นแบบนี้นะครับนะ อยู่แผงวงจรแล้วเราก็จะเห็นครับนะ หรือเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็คืออาจจะเป็นอยู่ในวิทยุหรืออยู่ใน แกะเคสโทรศัพท์ออกมาก็จะเห็นนะแผงวงจรที่มี Semiconductor ต่างๆ ซึ่ง เจ้าตัว Semiconductor นี้เนี่ย จะ ถูกใช้ ในชีวิตประจำวันของเราหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์ Network Camera หรือจะเป็นพวกแขนกลจักรกล Automate Equipment ต่างๆนะครับ หรือเป็นพวก Smart Car หรือรถ อี วี ต่างๆ และแน่นอนครับผม พวกสมาร์ทโฟน iPhone Samsung Huawei ต้องใช้ แล้วก็เป็นพวกเกม พี ซี ต่างๆนะครับ PlayStation ไฟว์ Xbox นะครับ หรือ Nintendo ต่างๆ แล้วก็จะเป็น Digital Camera ไม่ว่าจะเป็นพวก Data Center ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการเก็บ Cloud ของตัว Amazon เองนะครับ ก็จะมา มี ของชิ้นส่วน จะเห็นว่า ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย มันมีความสำคัญ กับชีวิตประจำวัน และการขาดชิ้นส่วนต่างๆตรงนี้เนี่ย มันทำให้กระทบ นะครับ กระทบกับเด็กๆ ก็คือว่าถ้าชิ้นส่วน ของ Semiconductor เนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้งานจะทำให้ PlayStation ไฟว์ Xbox เนี่ย ผลิตไม่ทันและไม่มีเพียงพอ กับการใช้งานครับผม หรือกระทั่งกระทบ กับรายการผลิตของรถ Toyota ที่ เป็นรถใช้ไฟฟ้าด้วย เพราะว่า Toyota ลดกำลังผลิตถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนกันยา เส้นวิกฤตชิปขาดแคลนทั่วโลก ดังนี้นะครับ ซึ่ง เราเนี่ยมีความคุ้นเคย กับ Semiconductor อยู่แล้วแล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับ ถ้าใคร เกิดยุค เก้าสิบ ผมเนี่ย ก็จะรู้จัก วิทยุทรานซิสเตอร์ หรือที่เขามีเป็นหนังโบราณทรานซิสเตอร์เนี่ย หรือที่เราเรียกทรานซิสเตอร์เรดิโอเนี่ย มันมาจาก ตัวของซิลิคอนนะครับ ซิลิคอนทรานซิสเตอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย มันผลิตมาจากซิลิคอนนะ มันเริ่มมาจากซิลิคอนทรานซิสเตอร์ที่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก่อน แล้วพัฒนามาเป็น หนึ่ง กิโลบิต ดี อาร์ แรม ครับ ซึ่งใช้กับพวกแผงวงจรง่ายๆ เป็นเกม อาจจะเป็นเกม เตอร์ติสเมื่อก่อนนะครับ อาจจะเป็นเกมง่ายๆเมื่อก่อนตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่นะครับ ผมซึ่งผมก็ อายุเยอะแล้วนะครับ น้องๆรุ่นใหม่ก็ อาจจะยัง ไม่ทันรุ่นผมนะครับ แต่ นะครับ เป็น หนึ่ง กิโลบิตนะครับ แต่ผมก็ยังทันเครื่องเกม เอฟ อาร์ นะครับ อ่า สองศูนย์สอง หรือ เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ตรงนี้นะครับ เป็นเกม หกสิบสี่ บิต จากทางญี่ปุ่นเขานะ เป็นวิดีโอเกม เกมกดนะครับ นะ อ่า หรือที่เราเรียกว่าเครื่องธรรมดา จะมีเครื่องธรรมดา เครื่องซูเปอร์ เครื่องเพลย์ต่างๆ ตรงนี้คือเครื่องธรรมดาก็คือ หกสิบสี่ บิต แรม นะครับ แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาในยุค อ่ะ อาจจะเป็น Windows เก้าสิบห้า Windows สองพัน นะครับ เราจะรู้ปี สอง ปี เก้าสิบห้า ปี สองพัน ก็ค่อยมา หรือ Windows Vista ต่างๆ Windows เอ็กซ์ พี ต่างๆ ครับ เข้ามาตรงที่ หนึ่ง บิต นะ หนึ่ง กิกะบิต ดี อาร์ แรม ก็เป็นพวกของ Personal Computer ต่างๆ แล้วก็จะเป็น พวก Mobile Computer รุ่นก่อนตอนที่มีปุ่มกดแล้วเป็นค่อยกลับมาเป็นสมาร์ทโฟนนะครับนะตรงนี้ อ่ะ ก็เป็นวิวัฒนาการต่างๆให้เราเห็นว่า ตรงนี้เนี่ย Semiconductor เนี่ยมันมีการใช้งานนะครับมานานและอยู่กับ รอบตัวในชีวิตประจำวันของเรามาอย่างยาวนานแล้วครับ ซึ่งวิวัฒนาการปัจจุบันเนี่ยได้วิวัฒนาการผลิตนะครับ จากเดิมเนี่ย ได้เพิ่มเป็น สิบ ไมโครนะครับ สิบ ไมโครก็เป็น หนึ่ง ไมโคร ก็เป็น แปดร้อย นาโน จนกระทั่งปัจจุบันนะครับผมก็คือ สิบ นาโนเนี่ย สิบ นาโนเนี่ย จะเป็นเทคโนโลยีสูงสุดที่บริษัท Intel นะ Intel Pentium Processor Intel เนี่ยสามารถทำได้นะผม ซึ่ง Intel เนี่ยไม่สามารถทำ เจ็ด นาโน และ ห้า นาโนได้นะครับ ซึ่ง Intel ตัวนี้กำลังพัฒนา เจ็ด นาโน แต่ เจ็ด นาโน และ ห้า นาโนได้ทำได้เนี่ย มี สอง บริษัทในโลกนี้ที่ทำได้ก็คือ Samsung และก็ ที เอส เอ็ม ครับ ที เอส เอ็ม ก็คือไต้หวัน Semiconductor ซึ่ง Samsung เนี่ย เขาผลิตและเขาใช้เอง เขาใช้ในโทรศัพท์มือถือ Samsung ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้า Samsung ต่างๆเนี่ย ก็ไม่พอแล้วนะครับ ไม่พอแล้ว ดังนั้นเนี่ย หน้าที่ที่ผลิต ห้า นาโน กับ เจ็ด นาโนเนี่ย จึงเป็นหน้าที่ของ ที เอส เอ็ม ที่ผลิตให้กับ Apple และก็ Huawei ต่างๆนะครับ นอกเหนือตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ที่ Chip Act เนี่ยนะครับ Chip Act ที่ เราเปิดกันดูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้นะ Chip Act ตรงนี้เนี่ยเขา ให้ทุนมากระตุ้น ส่งเสริม การลงทุนเพื่อพัฒนาตัวของสามนาโนและสองนาโนตรงนี้นะที่เกิดจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อมา ตรงนี้เราจะเห็นว่า มันจะเป็นความรู้ทางด้านวิศวกรรมเหมือนกัน แต่ว่า เราจะถูกเอามาอธิบายเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งผมจะไม่ลงลึกมากจะเป็นภาษาแบบที่ให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับนะ ซึ่งผมขอจะอธิบายในเชิง วิศวกรรมสักหน่อยหนึ่งอาจจะลิงก์กับวิชาเคมีที่ เพื่อนๆหรือน้องๆได้เรียนมานะครับผมเราจะมี ธาตุอยู่หลายธาตุก็จะมีโลหะอ่ะมี alkaline earth มี alkaline alkaline earth มีธาตุ transition แล้วก็จะมีอยู่ใน คล้ายๆกับกึ่งอะโลหะ แล้วก็ อ่ากึ่งโลกึ่งเขาเรียกว่า semi ก็คือเป็นทางด้านเป็นกึ่งโลหะกึ่งอะโลหะ แล้วก็เป็นทางด้านอะโลหะนะครับนะตรงนี้ก็คือจะเป็น ตัวของซิลิคอนเนี่ยจะอยู่ในหมู่สี่จะมีอิเล็กตรอนสี่ตัวมันจะแข็งแข็งแรงครับ ซึ่งตัวของซิลิคอนเนี่ย จะมีมากอยู่ในทรายนะครับทราย ซึ่งเนี่ยเราจะเอาทรายมาเผา นะเผากับคาร์บอนนะครับอ่ะ ซึ่งตัวของทรายเนี่ยก็จะออกเป็นซิลิคอนและตัวออกซิเจนกับคาร์บอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนะก็เอาทรายมาเผา มันก็ได้ซิลิคอนออกมานะครับนะอ่ะง่ายๆเลยเป็นปฏิกิริยาสันดาปง่ายๆเลยนะครับนะอ่ะ แล้วตรงนี้เนี่ย ตัวของซิลิคอนเนี่ยมันยังไม่บริสุทธิ์นะมันเอาไปทำไม่ได้มันแค่เป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ pure ซิลิคอนแล้วก็เอาไปทำปฏิกิริยากับกรดนะครับแล้วก็ไปทำการ กลั่นแยกให้มันได้ ซิลิคอนบริสุทธิ์ออกมานะครับอ่ะ distill นี่ก็คือการกลั่นเป็นหอคล้ายๆหอกลั่นเป็นการกลั่นคือเข้าปฏิกิริยากับกรดนะครับแล้วทำการกลั่น แยกออกมาไล่ความชื้นไล่ต่างๆออกมา ให้มันทำปฏิกิริยากับตัวของ คลอไรด์นะครับแล้วก็นี่มีกรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือตรงนี้นะครับนะอ่าสุดท้ายก็มาทำการ heat treatment หรือเป็นการ heat up ด้วยตัวของ อ่าไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนก็คือ เป็นการที่ทำให้มันมีความบริสุทธิ์ มากขึ้นเราจะได้ pure ซิลิคอนขึ้นมาเพื่อจะทำ ingot ต่างๆนะครับเราก็จะได้ความ pure ขึ้นมา ง่ายๆ คือเอาทรายมาเผา ทำปฏิกิริยากับกรดแล้วไปกลั่นแยกให้มันบริสุทธิ์นะครับ เมื่อได้บริสุทธิ์ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำในการ extrude หรือเป็นการขึ้นรูปนะครับต่างๆเนี่ยก็คือมาหลอมมันก่อน แล้วตัวคล้ายๆกับไม้ จุ่มลงไปนะครับ มีลักษณะกระจุ่มลงไปก็ดึงออกมา ดึงออกมานะครับ ดึงออกมา มันก็จะขึ้นรูปเป็นแท่ง แท่งตรงนี้แหละครับ เราเราเรียกว่า ingot นะครับ ingot แท่งเป็นนี้ ingot ตรงนี้นะครับ ingot แล้วก็ ingot นี้มา cut in piece cut ตัดตัดเป็นแผ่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 นหรือเรียกว่าเวเฟอร์นะครับ ตรงนี้นะอ่ะเป็นซิลิคอน semiconductor wafer นะครับ เราก็จะเห็นมันก็ออกมาเป็นแผงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็แกะตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะ ผม ย้อนอีกทีหนึ่งนะเพื่อเข้าใจง่ายๆก็คือว่า ถ้าซิลิคอนเนี่ย มันมี อิเล็กตรอนสี่ตัวนะมันก็จะทำให้เรื่องของการนำไฟฟ้ากำลังมัน มันสมบูรณ์นะครับมันสมบูรณ์แล้วก็อยู่มากในทราย นำทรายมาเผาก่อนแล้วก็ทำยากกด แล้วค่อย มากลั่นนะครับแล้วก็ทำให้บริสุทธิ์แล้วก็ดึงขึ้นรูปขึ้นมานะครับดึงขึ้นรูปจับขึ้นรูปขึ้นมาเป็นแท่งเรียกว่า ingot แล้วก็ ingot นี้ไปหั่นเป็นเวเฟอร์ตรงนี้นะครับนะอ่ะซึ่งเจ้าตัวซิลิคอนเนี่ย มันมีความสามารถเป็นทางด้าน อะโลหะอะโลหะก็คือไม่ใช่โลหะคือมีความเป็นฉนวน และมีความเป็นโลหะ ก็คือ มีการนำไฟฟ้าได้นะถ้าโลหะมันจะนำไฟฟ้าได้ ซึ่ง ความสามารถพิเศษของซิลิคอนเนี่ยณอุณหภูมิห้องหรือณอุณหภูมิปกตินะครับณบรรยากาศ ยี่สิบห้า องศาเนี่ย มันจะไม่นำไฟฟ้ามันมีความสามารถเป็นฉนวนหรือเป็นอะโลหะมันไม่นำไฟฟ้า แต่ถ้า เราใช้งานไปอย่างเช่นในคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับผมใช้งานเกิดความร้อนขึ้นมา มีความร้อนจากคอมพิวเตอร์ขึ้นมาต่างๆตรงนี้เนี่ยนะผมแล้วเราแต่ว่าเราต้องระบายความร้อนนั้นออกด้วยโดยตัวของ sink พัดลมต่างๆเราจะเห็นว่าในการ์ดจอจะมีพัดลมใน ซี พี ยู จะมีพัดลมต้องระบายความร้อนออกให้ทันนะครับ ถ้ามันมีความร้อนมากขึ้นเนี่ยมันจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเห็นไหมครับยิ่งร้อนยิ่งดีอ่ะอันนี้เป็นความคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือว่า ไอ้ตัวอิเล็กทรอนิกส์หรือชิปต่างๆเนี่ยใช้งานกับคอมพิวเตอร์ อยู่แล้วมันร้อนเนี่ย ยิ่งร้อนยิ่งดีนะแต่ต้องมี พัดลมระบายความร้อนหรือบางคนระบายความร้อนด้วยน้ำนะอาจจะเป็นเคสคอมพิวเตอร์ด้วยน้ำเนี่ยจะเห็นว่า นะมันยังไม่ร้อนนะครับผมไฟมันยังไม่ติด เห็นไหมครับ เขาเอาตรงนี้เอาไฟมาเผาเอาแก๊สมาเผามันเห็นไหมครับมันร้อนแดงเนี่ยเฮ้ยมันกลับสามารถนำไฟฟ้าได้ตรงนี้มันความสามารถพิเศษของมัน ของมันนะมันก็เลยอยู่ในตัวของเคมีตรงนี้ครับอยู่ในระหว่าง โลหะและอะโลหะก็คือเป็นเป็นคล้ายๆสารกึ่งตัวนำก็คือ semiconductor นะครับ semi ก็ semi แปลว่ากึ่ง conduct แปลว่านำเราจึงเรียกว่า เป็นสารกึ่งตัวนำนะครับในภาษาไทยนะในภาษาอังกฤษก็คือ semiconductor นะครับตรงนี้ อ่ะ สารกึ่งตัวนำตรงนี้อ่ะซึ่ง เราแยกกระบวนการนะเมื่อกี้เราเอาวิทยาศาสตร์ไปแล้ววิทยาศาสตร์ก็คือเป็นการขึ้นรูปตอนนี้เราจะเอาวิทยาศาสตร์มาทางเป็นเป็นวิศวกรรมนะมาเรื่องของการผลิตและในเรื่องของการนำไปใช้งานเราจะแบ่ง อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเผื่อเราไปเล่นหุ้นเผื่อเราเอาเราไปทำอะไรนะมันจะมีหุ้นอยู่ในไทยเดี๋ยวเราจะ เจาะลึกนะครับใน อี พี ที่ห้าเรื่องของหุ้นแล้วก็ อี พี ที่หกเนี่ยจะเรื่องของ Bitcoin เพราะ Bitcoin เนี่ย มันจะใช้การ์ดจอตรงนี้ในการขุดนะมันก็ยังครบกระทบกันหมดนะครับกระทบคริปโตด้วยนะครับยิ่งคริปโตวันนี้คริปโตขึ้นด้วยเนี่ย มัน มันจะกระทบไปหมด มันจะดึงทุกอย่าง demand ในคริปโตเพิ่มขึ้น มันก็จะถูกนะ คนที่จะใช้คอมก็จะโดนการ์ดจอแพงขึ้น โดนฮาร์ดดิสก์แพงขึ้นอย่างเงี้ย มันก็กระทบกันไปหมดนะ เพราะว่าตรงนี้นะ มันจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเรียกว่า Pure Play หรือ Foundry Foundry แปลว่าเตาหลอมนะครับ เตาหลอมจะใช้ในพวกโลหะ จะอยู่มีกิจการที่เกี่ยวข้องก็คือ Engineering and Manufacturing ก็คือตรงนี้ก็คือเขาจะต้องมีวิศวกรรม เขาจะต้องมีการค้นคว้าวิจัยในการผลิตให้มันได้ สอง นาโน สาม นาโนเนี่ยจะอยู่ในพวก Pure Play ตรงนี้นะครับทำเป็น สอง นาโนทำเป็น สาม นาโนทำให้มันเล็กและเก่งขึ้นทำให้มันดีขึ้นเนี่ย จะอยู่ใน Pure Play ตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาทำเก่งแล้วเก่งแล้วถึงไปรับจ้างเขารับจ้างผลิตนะพวกนี้เนี่ย Foundry เนี่ยจะอยู่ในไต้หวันเป็นเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ ยู เอส เอ เป็นเบอร์สองแล้วก็จะเป็น China นะ China ก็จะมีบริษัทของเขาแต่ว่าเขายังไม่ได้เก่งมากนักนะครับ United States ก็จะเป็นพวก Intel นะครับ Intel อยู่ที่อเมริกา แต่ว่าเขาทำได้ สิบ นาโนอยู่นะอ่ะอย่างที่สองก็เป็น ไอ ดี เอ็ม ก็คือ I คือ Integrate D คือ Design M คือ Manufacturing ก็คือออกแบบนะออกแบบอ่าคือทำทุกอย่างทำได้หมดจบครบในตัวเองนะจบครบในตัวเอง ตรงนี้ก็คือเป็นพวกของ Samsung อยู่ตรงนี้นะอ่า Samsung ก็สามารถทำได้ Intel อ่า Intel ก็เป็น ไอ ดี เอ็ม ก็สามารถทำได้ Samsung เห็นไหมครับ เกาหลี เกาหลีจะขึ้นมาเป็น Samsung ที่ตรงนี้ครับนะอ่ะ Fabless นะ Fabless ก็คือตรงนี้คือผลิตนะ Samsung ก็คือผลิตทุกอย่างคือผลิตชิปเอง ผลิตมือถือเอง แล้วส่งขายทำทุกอย่างตั้งแต่ต้นยันจบคือ ไอ ดี เอ็ม อ่ะ Fabless ก็คือ Fab ก็คือเหมือนกับ Fabrication ก็เหมือนขึ้นรูป less ก็คือไม่มีการ Fab ด้วยตัวเองนะครับอ่ะตัวนี้คือเป็นออกแบบ ออกแบบเสร็จก็ไปสั่งให้ไต้หวันผลิตให้นะครับแล้วก็เอาดึงมาประกอบในฮาร์ดแวร์คือทำอยู่ในมือถือ พวกนี้ก็จะเป็น Apple Fabless จะเป็น Apple อยู่ในที่ของตัว ยู เอส เอ นะ Fabless เป็นพวกของ Apple พวกนี้นะครับนะ อืมนะให้เห็นง่ายๆก็คือ iPhone นั่นแหละอ่ะตรงนี้นะก็คือ outsource semiconductor ก็คือ outsource ออกไป ให้ตัวนี้ โอ อี เอ็ม และจ้างผลิตนะครับ และส่วนสุดท้ายที่มีมีความมีส่วนเกี่ยวข้องกับไทยนะครับก็คือเป็น โอ เอ เอส ที ก็จะเป็นเรื่องของ Assembly and Test นะครับ สิงคโปร์ก็จะไม่เกี่ยวข้อง เพราะว่าจะมีบริษัทที่ทำการ Assembly and Test ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Hana และบริษัทอื่นๆนะครับ ซึ่งเราจะคุยกันใน อี พี ที่ ห้า นะครับนะ ตรงนี้ ซึ่งไต้หวันก็สามารถทำได้อ่าบริษัทเล็กของไต้หวันก็สามารถทำได้ ตอนนั้นเนี่ย จะเห็นว่าทุกทุกทุกองค์ประกอบของ Semiconductor เกี่ยวข้องกับไต้หวันและอเมริกา ดังนั้นการที่เพโลซี่เขามาที่ไต้หวัน และเขาต้องการคุยกับอ่า คุณมอริสจางที่เป็น เอ็ม ดี ของเขาเนี่ยเขาก็ต้องมา ยื่นข้อเสนอให้นะครับว่าเออมันคุณ กระจาย ความเสี่ยงหน่อยมามาผลิตที่ ยู เอส เอ หน่อยจะไปอยู่ที่จีนหมดเดี๋ยวจีนเขายึดยึดคุณอ่ะจีนมันเก่งขึ้นจีนได้ ตัวของ Semiconductor ไปอเมริกาก็ซวยเจอผลิตอาวุธผลิตอะไรมาปะทะก็ไม่ไหวนะครับได้ ตรงนี้ไปก็ไม่ไหวตรงนี้มันจึงมีสิ่งสำคัญเพราะว่าอย่างที่เราเกริ่นขึ้นมาแล้วเนี่ย Semiconductor มีส่วนสำคัญกับสิ่งต่างๆเข้าของชีวิตประจำวันทั้งหมดและอาวุธ นะครับนะ ซึ่ง ตัวของไต้หวันเองเนี่ยมันจะมี Pure Play ซะส่วนใหญ่เห็นไหมครับ ที เอส เอ็ม ซี ก็เป็น Pure Play แล้วตัวของจีนอ่ะจีนก็เป็น เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยก็จีน Pure Play แต่ว่าเทคโนโลยีไม่ไม่ ไม่ได้เก่งมากนักแล้วตัวของ ยู เอ็ม ซี ของไต้หวันกันก็เป็น Pure Play Pure Play ก็คือ โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตนะครับแล้วก็จะ มีตัว Fabless ก็เป็น MediaTek ซึ่งผมจะอธิบายให้เห็นภาพกันอีกสักนิดนึงนะว่ากระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำเนี่ย มันส่งออกและมันเคลื่อนที่ไปในส่วนไหนของโลกที่มันเกี่ยวข้องกัน เริ่มแรกนะที่ซิลิคอนวาเลย์ หรือหุบเขาแห่งซิลิคอน นะซิลิคอน เอาไปผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะครับ หมายเลขหนึ่งคือคือทำการ Research and Development คือ อาร์ แอนด์ ดี คือการค้นคว้าและวิจัย ว่าจะผลิตยังไงจะใช้สูตรไหนใช้เคมีแบบไหนใช้ปฏิกิริยาแบบไหนเพื่อจะมาผลิต ingot นะครับซิลิคอน ingot และ cut through wafer ตรงนี้เพื่อจะไป เพื่อจะ cut into คือจะคุณจะใช้สูตรไหนในการ mix สารเคมีต่างๆนะค้นคว้าใช้สูตรมาเขียนเขียนมาว่าใช้สูตรไหนแล้วไต้หวัน จะผลิตให้ โดยโรงงานของเขา ผลิตไปได้ ingot มานะครับใช้แรงงานคนใช้แรงงานคนอะไรที่แบบอุตสาหกรรมหนักนะครับ ผลิตที่เอเชียก่อน ได้แท่งได้วัตถุดิบไปแล้ว นำกลับมาที่อาริโซนา นะครับอาริโซนาหรือเท็กซัส นะครับอ่ารัฐเท็กซัสอาริโซนาหรือเท็กซัสตรงนี้นะครับนะเพื่อทำอะไรเพื่อ ขึ้นรูปตัด cut เป็นเวเฟอร์ออกมา ก็เป็นแผ่นชิปออกมา แผ่นชิปออกมานะครับเป็นตรงแผ่นชิปเนี่ยมันจะมีเล็กๆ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 ตรงนี้เนี่ยนะครับผม นะครับก็ blank blank wafer blank wafer into finish wafer ตัดตรงนี้ตัด ingot ได้เป็นแผ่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 นออกมาก่อนแล้วค่อยมา แกะแกะ ชิปออกมาทีละอัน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 ที่อเมริกาเหมือนกันอ่ะที่อเมริกากันตรงนี้ได้ละที่อเมริกาตรงนี้ได้ละอ่ะ โอเคนะครับโอเคตรงนี้ได้ละแล้วค่อย ส่งชิปตรงนี้ต่างๆต่างๆตรงนี้นะครับผมให้กับลูกค้า นะครับให้ลูกค้าเฮ้ยแต่ลูกค้าเขาบอกว่าเฮ้ยคุณฉันจะรู้ได้ไงว่า ของคุณเนี่ยมันดีหรือไม่ดีใช้งานไม่ได้ก็ต้องมี คิว เอ คิว ซี นะครับก็ส่งมาตรวจสอบที่ไต้หวันรวมทั้งอาจจะเป็นไทยสิงคโปร์ต่างๆก็มีห้องแลบในการตรวจสอบก็คือเป็น Dry Assembly Trace and Package ตรวจสอบอันไหนดีไม่ดีแล้วก็แพ็คมาแล้วก็ทำการสต็อกและขนส่งออกไป นำไปสู่นะครับผมที่จีน โรงงานผลิต iPhone ที่จีนนะครับผมก็มีชิป into customer หรือ good ต่างๆ จีนหรือไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นหัวเว่ยต่างๆนะก็นำชิปมาผลิตเห็นไหมครับว่า การเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยมันมีส่วนนะที่มันเกี่ยวข้อง กับไต้หวันนะครับ ก็คือในส่วนส่วนของ raw material ก็คือผลิตตรงนี้เป็น ingot ingot ผลิตมาจากทราย ทรายส่งมาจากจีน และตอนนี้จีนมีปัญหาจีนไม่ส่งทรายออกมา ก็ทำให้วัตถุดิบ ต้นน้ำตรงนี้มันมีปัญหา แต่ว่าอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยเขาดึงกับที่สหรัฐและสหรัฐเนี่ยเขาก็จะดึง ความรู้หรือดึงองค์ประกอบเขากลับมาให้ เหลือแต่อุตสาหกรรมหนัก ที่ทำที่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาถ้าจีนไม่ส่งทรายก็มีปัญหาเพราะว่าไต้หวันเป็นเกาะเล็กๆเนี่ย ถ้าไม่ได้ทรายจากจีนก็ไม่พอหรือถ้าจะขนส่งทรายจาก แหล่งอื่นเนี่ย สองอย่างที่เขาจะกระทบก็คือ การระยะเวลาในการขนส่ง อย่างที่สองก็คือต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้น อย่างที่สามก็คือ ต้องมีการ วิเคราะห์ด้านคุณภาพอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่า global semiconductor value chain ทั้งหมดบนโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ปริมาณ market cap ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับผม ที่ผลิตสีฟ้าเนี่ยคือ ที เอส เอ็ม ซี ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยผลิต ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการผลิตและ ตัวของ ยู เอ็ม ซี เหมือนกันจะเป็นบริษัทเล็กๆ อีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ไต้หวันเหมือนกันก็ผลิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้สองอันปาไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกนี้ นะของโลกนี้ ซึ่ง Samsung ก็ผลิตได้เหมือนกัน นะ Samsung ผลิตได้เหมือนกันแต่เขาผลิต แล้วเขาใช้เองซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วของจีนนะครับผม เอส เอ็ม ไอ ซี ตรงนี้ผลิตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งตัวของ ที เอส เอ็ม ซี ตรงนี้เนี่ยเขาผลิต แล้วเขาส่ง ให้บริษัทต้นน้ำคู่ค้าของเขาก็คือ Apple นะผม iPhone ขาด Intel จะทำให้ตัวของ Core ต่างๆ Intel Core ต่างๆ ไอ เจ็ด ไอ ห้า ต่างๆ เนี่ย กระทบกับแล็ปท็อปอีก NVIDIA กระทบกับการ์ดจอ กระทบกับเครื่องขุด Bitcoin เอ เอ็ม ดี ก็เหมือนกับ Intel กระทบกับ อ่า Ryzen ต่างๆนะครับไอตัวของชิปของ เอ เอ็ม ดี ต่างๆ แล้วก็ Qualcomm Qualcomm ก็จะกระทบกับ เป็นเรื่องของการส่งไปให้พวกของมือถืออ่ะหัวเว่ย Ericsson หรือ Sony ต่างๆนะครับนะ หรือเป็น Xiaomi อะไรต่างๆเนี่ยก็จะกระทบนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย ในตัวของ อี พี ที่สาม อี พี ถัดไปเนี่ย เราจะเจาะลึก นะผมในตัวของ ที เอ็ม ซี ตรงนี้แหละ นะครับที่มันมีปัญหาแล้วทำไมจีนถึงจะอยากได้ และทำไมอเมริกา เขาถึงกังวลกับเรื่องนี้นะครับ กังวลเรื่องนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งนะครับ ผมได้นำ องค์ประกอบ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Semiconductor ทั้งประวัติ แล้วก็ ในส่วนที่มันมีความสำคัญนะครับตั้งแต่ต้น กลางถึงปลายมาอธิบายในแบบง่าย แล้วก็มีตัวของ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรมมา back up นะครับ ถ้า พวกเราชอบและคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ก็ ทำการสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะมีกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆนะครับ และทำการเรียบเรียงมาให้พวกเราต่อๆไปนะครับ และอย่าลืมกลับไปดูคลิปที่หนึ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง และติดตาม อี พี สาม ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ